ค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวโลกที่รัก เรามิคาเอล เราตื่นเต้นเป็นที่สุด จริงๆเราอยากพบพวกท่านมาหลายวันแล้ว แต่น้องไม่ให้เราพบ เขาบอกว่าเป็นไปตามคิว เราก็เคารพในกติกาที่น้องบอก และปัจจุบันนี้สิ่งที่เราพวกชาวโลกได้เห็นคือความตื่นเต้น ภัยพิบัติต่างๆ น้ำท่วม เราอยากจะบอกพวกคุณว่าอย่าตื่นเต้นตระหนกตกใจไปกับสิ่งที่เห็น เพราะจะทำให้เราเนี่ยเสียขวัญหรือจิตตก ตามคำพูดของชาวโลกที่เราคุยกับน้อง แต่พวกเราชาวฟ้าอยู่เป็นกองหนุนให้พวกท่านเสมอ ไม่ต้องกังวลต่อสิ่งใดๆ แสงสีฟ้าของเรากระจายไปทั่วโลกและจักรวาล ซึ่งหากท่านมีความรู้สึกว่าจิตตก มีพลังลบที่เกิดขึ้นภายในใจให้นึกถึงพวกเรา ซึ่งไม่ใช่มีสีฟ้าอย่างเดียวมีทุกสี ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ความรักที่เรามอบให้พวกท่านทุกๆคน เรายินดีและรู้สึกดีใจมากที่ชาวโลกมีแสงสว่างแห่งความรักและความเมตตา เกินความคาดหมายของเราชาวฟ้า เราเห็นความรักและแสงสว่างที่ท่านส่งมาเรายังรู้สึกตื่นเต้น ชาวฟ้าทุกคนตื่นเต้นเมื่อเห็นแสงสว่างความรัก ทำไมแสงสว่างความรักที่ท่านส่งมามากมายขนาดนี้ เราดีใจเป็นที่สุด พวกเราชาวฟ้าดีใจทุกคนที่ลงมา เพื่อเป็นกองหนุนเสริมให้ท่าน ด้วยความเต็มใจและไม่ต้องคิดสิ่งใด อย่าวิตกกังวลต่อสิ่งใด ให้มองสิ่งนั้นเป็นเรื่องของมายาหรือสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นการดี เพราะเป็นการรีเซ็ตโลกเปลี่ยนแปลงโลกใหม่ เพื่อก้าวกระโดดไปสู่โลกแห่งศรีวิไล ให้ท่านมองสิ่งนั้นเป็นมายาและคิดว่าสิ่งนั้นมาเตือนสติมายกระดับพลังงานในจิตของท่านเพื่อให้สูง อย่าให้กลัว อย่าให้ตื่นตระหนก อย่าให้กังวล ให้มั่นใจในชาวฟ้าอย่างพวกเรา เรามิคาเอล ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ